สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านคะกลับมาพบกับตุ๋ยไทยสะใภ้ Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้ตุ๋ยจะมาทำอะไรในสวนคะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ แต่วันนี้ตุ๋ยต้อง ตัดต้นไม้ค่ะ เพราะว่าต้นไม้รอบบ้าน เริ่มสูงแล้วนะคะ ก็เลย จะต้องแต่งกิ่ง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะว่าจะ เป็นยังไงนะคะ วันนี้รับบทบาทเป็น คนสวนนะคะ <laughs> ทุกทีทำงานนอกบ้านในบ้านแล้วก็แจ๋ววันนี้จะเป็นคนสวนนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานนะคะว่าตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
หลังจากที่ใช้เลื่อยไฟฟ้านะคะ ตัดว่าเราจะ ตัด สั้นยาวขนาดไหนนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เลื่อยมือเลื่อยนะคะ นี่คือต้นเดียวนะคะ คือกิ่งใหญ่มากนะคะ เลื่อยนี่แบบเมื่อยมือเลยนะคะ คือ ใช้แรงเยอะมาก อากาศก็ร้อนด้วยนะคะ เดี๋ยว หลังจากที่ตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาชมอีกทีนะคะว่า ตัดออกเยอะขนาดไหน คือ ตุ๋ยไม่ได้ตัดมาสองปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็เลย ได้ตัดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ตัดแล้วค่ะ ออกมา ได้แค่ข้างนี้ข้างเดียวนะคะ เหลืออีกฝั่งทางนี้ยังไม่ได้ตัดเลย ตัดได้แค่ฝั่งเดียวนะคะ วันนี้ อากาศร้อนมาก สามสิบห้าองศา ไม่แปลกใจเลยนะคะว่านักกีฬาโอลิมปิกเขาเป็นลมแดดกันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่า อากาศร้อนมาก มาดูผลงานของเราค่ะ ที่ตัดออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อกับต่อไปก็เป็นงาน ตัดใบแยกกิ่งทิ้งขยะนะคะ โอ้ ตัดแค่นี้ก็ เล่นหอบเหมือนกันนะคะ เหนื่อยมาก ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนเลย ยังไม่ค่อย ตรงกันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆเล็ม เดี๋ยวตรงมุมต้นตรงนู้นก็เดี๋ยวจะตัดอีกนะคะ เดี๋ยวมารอชมกันนะคะว่าตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
ฝั่งทางนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่แต่งกิ่งแล้วก็ แต่งให้สวยงามนะคะ แต่ว่า แค่ตัดเสร็จนะคะ ยังไม่ได้แต่งให้เท่ากันแล้วก็ สวยงามเท่าไหร่ วันนี้ก็คงต้องหยุดแค่นี้ก่อนนะคะ คือตัดเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่แค่ แต่งกิ่ง เพราะว่าไม่ไหวค่ะ อากาศร้อนมาก ขอเก็บขยะก่อนนะคะ หลังจากที่เก็บขยะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ดูสะอาดขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เอาไว้วันหยุดรอบหน้าก็จะมาแต่งกิ่งทีละนิดนะคะ เพราะว่า วันนี้ไม่ไหวจริงๆ แค่แยกขยะก็เฉพาะใบอย่างเดียวนะคะ ก็ได้สิบกว่าถุงเลยนะคะ แล้วก็กิ่งไม้นะคะ ต้องตัดให้ได้ไม่เกิน สี่สิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็มัดให้เรียบร้อยแล้วค่อยทิ้งนะคะ ที่ญี่ปุ่นเข้มงวดเรื่องการทิ้งขยะมากเลยนะคะ ถามว่าทิ้งขยะเสียตังค์ไหม เสียค่ะ เพราะว่า เสียกับการซื้อถุงใส่ขยะนะคะ ของแต่ละเขตแต่ละอำเภอก็จะตั้งราคาแตกต่างกันนะคะ ในถุงพลาสติกเนี่ยเขาจะกำหนดเขตเลยนะคะว่าเขตไหนใช้ถุงสีอะไรแล้วเขาก็จะมีเขียนชื่อเขตไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอา ถุงขยะผิดเขตที่เราอาศัยอยู่เอามาใส่ขยะแล้วไปทิ้งเขาไม่เก็บให้นะคะ เพราะว่าถือว่ามันไม่ใช่เขตรับผิดชอบของเขานะคะ นี่ค่ะที่บ้านตุ๋ยก็จะเป็นถุงสีเขียวนะคะ ก็ เสียเงินเหมือนกันนะคะ หลังจากเก็บขยะเสร็จนะคะ มาเจอ ทันนิดนึงว่าแบบ ฉิวเฉียดมากเลยนะคะ พายุมาพอดีค่ะ ฝนกระหน่ำแบบไม่ลืมหูหูลืมตาเลยนะคะ แบบ หนักมาก แล้วก็แรงมากเลย มาแบบเกือบช่วงแบบไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ คือโอ้โหต้องวิ่งเข้าบ้านแบบ แทบไม่ทันเลยนะคะ คือฝน ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้านะคะ โหฝนตกหนักมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ